สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็มีเกมนัดตกค้างเกมที่ 29 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม เตะกันอยู่ 2 คู่เริ่มกันที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเสมอไปกับไอเป็นใหญ่อาร์เซนอล 3-3 ครับ เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อนถึง 3-0 ด้วยนะจากเจสซี่ลินการ์ด จาร์ลอตโบเวนแล้วก็โทมัสชูเซกครับ แต่ว่าอาร์เซนอลก็มาไล่ตีเสมอได้ทั้ง 3 ลูกเลยจากโทมัสชูเซกทำเข้าประตูตัวเอง เคกดอลสันทำเข้าประตูตัวเอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยอเล็กซองลากาเซตนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้ให้กับสเปอร์ไป 0-2 เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากวินิเชียสแล้วก็แฮร์รี่เคนครับที่ยิงจุดโทษเข้าไปพาทีมเยือนคว้า 3 แต้มไปได้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมยังอยู่ที่5ฮะมีอยู่ 49 คะแนนก็ตามหลังเชลซีอันดับ 4 อยู่ 2 คะแนนด้วยกันสเปอร์กระโดดมาอยู่ที่ 6 หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 48 คะแนนอาร์เซนอลขยับมาอยู่ที่ 9 หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 42 แล้วก็แอสตันวิลล่าอยู่ที่ 10 มี 41 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางทวนนิดนึงครับผม 3 อันดับสุดท้ายครับฟูลแลมอยู่ที่ 18 มี 26 อันดับ 19 เวสต์บรอมมี 18 แล้วก็อันดับที่ 20 เชฟยูมี 14 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวนิดนึงฮะตอนนี้มี 2 คนโมซาลาห์แล้วก็แฮร์รี่เคนยิงเท่ากันที่ 17 ลูก และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะต่อไปเป็นเกมที่ 30 ครับ วันเสาร์ที่ 3 เมษายนมี 4 คู่เชลซีเจอเวสต์บรอมลีดพบเชฟยูเลสเตอร์เจอแมนซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่าพบกับฟูลแลม วันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนมี 4 คู่เหมือนกันเซาแธมป์ตันเจอเบิร์นลีย์นิวคาสเซิลพบสเปอร์อาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูเจอกับไบรตันแล้วก็ปิดท้ายด้วยคือวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 6 เมษายนเอเวอร์ตันจะเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็วูฟเปิดบ้านพบกับเคฟเวสต์แฮมยูไนเต็ด